I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My
กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมพบกับผมเซียนพีเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับทีเด็ด4คู่เน้นๆนะครับผมวิเคราะห์กันมานะครับ ก็เดี๋ยวไปที่เมื่อวานนะครับที่ให้ไป4คู่ก็จะเป็นทางด้านคู่แรกเนี่ย ต่อสเปอร์ชูชัยนะครับสเปอร์ก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเซาแธมป์ตันไป 1-1 นะครับส่วนทางด้านคู่ที่2เนี่ย ใส่เวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมก็ชนะวัตฟอร์ดไป 1-4 นะครับผมส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ ชนะนอริชซิตี้ไป 3-0 นะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ย บุกไปแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 นะครับผมก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็วันนี้ครับมาดู ทีเด็ด4คู่เน้นๆนะจ๊ะที่จะให้ไปวันนี้ก็ไปกันที่คู่แรกเลยครับ AFF Suzuki ครับนะผมได้เวลาที่ทีมชาติไทยของเรานั้นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียพบ กับทีมชาติไทยนะครับผม ก็อินโดนีเซียนี่นัดล่าสุดก็ไปเสมอกับสิงคโปร์มา 2-2 นะครับส่วนทางด้านของไทยเนี่ยก็นัดล่าสุดก็เสมอให้กับเวียดนาม 0-0 นะครับผม อินโดนีเซียเนี่ยก็เรียกได้ว่า แบบกว่าจะเข้ามานัดชิงได้ตามนัดเนี่ย ก็ต้องต่อเวลาพิเศษเลยนะครับถึงจะผ่านสิงคโปร์มาได้เนี่ยต่างกับช้างศึกเราที่ปิดจ็อบเวียดนามได้แบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากนักนะครับแต่ก็โดนนวดจนเกือบจะเสียประตูไปหลายครั้งเช่นกันนะครับมาเกมนี้นี่เรทราคาบอลเปิดมาให้ไทยต่อครึ่งควบนะครับ เกมนี้ผมแนะนำให้ต่อไทยดีกว่านะครับแม้ว่าจะไม่มีชัดชัยกับธีราทรนะครับแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นก็ สามารถทดแทนกันได้นะครับเพราะคลาสก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแม้ว่าเกมรุกกับเกมรับเนี่ยทางกราบซ้ายที่เป็นจุดเด่นของทีมชาติไทยเราเนี่ย จะลดคุณภาพลงแต่โดยรวมแล้วก็ยังเหนือกว่าอินโดนีเซียพอสมควรนะครับยิ่งมาโน่นี่ชอบเน้นให้ได้เปรียบตั้งแต่เลกแรกด้วยนะครับยังไงนัดนี้ก็ช้างศึกก็ พารับประทานอาหารหวานแน่นอนนะครับผมฉะนั้นเกมนี้ให้ต่อทีมชาติไทยนะครับไม่เชียร์ทีมชาติไทยแล้วจะเชียร์ทีมชาติไหนเลยจ๊ะ ก็คู่ที่2ครับกระโดดมาที่อังกฤษนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับเชลซีนี่เรียกได้ว่าช่วงนี้ฟอร์มดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมก็นัดล่าสุดก็ชนะให้กับแอสตันวิลล่าไป 3-1 นะครับส่วนทางด้านของไบรตันเนี่ย นัดล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเจ้าถิ่นเชลซีนี่ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรดูดีมีทรงมากกว่าเยอะนะครับทั้งเรื่องระบบฟอร์มการเล่นหรือแม้กระทั่งศักยภาพของกำลังที่มีอยู่ แน่นอนว่าผลงานนัดล่าสุดที่สามารถบุกเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 3-1 เนี่ยน่าจะเป็นตัวกระตุ้นฟอร์มเก่งกลับมาได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็จริงอยู่นะครับที่นักเตะในตำแหน่งตัวเป้าธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ฟิตแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแต่ก็ยังพอมีกลางรุกที่พอจะสอดแทรกเข้ามา standby ขึ้นมายืนแทนได้อยู่นะครับสอดคล้องกับทางด้านทีมเยือนไบรตันเนี่ย แม้ล่าสุดจะเพิ่งเปิดรังเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 นะครับแต่ถ้าว่าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ประมาณ 11 เกมลีกนะครับก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็เสียประตูเป็นว่าเล่นถึง 13 ลูกเลยนะครับแถมแมตช์นี้ก็ยังไร้เงาตัวรักที่เล่นเกมรับเนี่ยถึง 3 รายนะครับฉะนั้นน่าจะส่งผลเสียหายมากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อดูจาก เรทกับภาพรวมต่างๆเนี่ยเกมนี้ผมแนะนำให้ต่อเชลซีนะครับผมฉะนั้น ลุย ก็คู่ที่3เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็นัดล่าสุดก็อันนี้บอกนะครับ แพ้ให้กับไบรตันไป 0-2 นะครับส่วนทางด้านแมนซิตี้นี่นัดล่าสุดก็ชนะเลสเตอร์ไปถึง 6 ลูกนะครับ 6-3 นะครับผม ก็หากไม่มีอะไรผิดพลาดงานนี้ก็น่าจะเป็นทีมเยือนอย่างแมนซิตี้เนี่ย ไล่ยำใหญ่ใส่คู่แข่งอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากำลังเครื่องแรงนะครับหาตัวจับยากนะครับผม ด้วยการ คว้าชัยรวด 9 หนท้ายในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ยิงไปร่วม 30 ประตูเลยนะครับ เรียกว่ายิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับก็ต้องยอมรับนะว่าปัญหาโควิด -19 กับผู้เล่นบาดเจ็บที่มีอยู่แทบจะไม่กระทบกระเทือนกับระบบการเล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้เลยนะครับส่วนทางกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดที่ผลงานออกทะเลต่อเนื่องนะครับหลังปาชัยรวด 2 นัดท้ายทุกรายการแล้วก็โดนยิงไปเน้นๆ4 ลูกเลยนะครับมั่นใจว่าการเผชิญหน้ากันครั้งแรกบนเวทีสูงสุดในรอบ 8 ทศวรรษเศษเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของแมนซิตี้ที่ไล่ต้อนปิดเกมแบบไม่ยากเย็นนะครับฉะนั้นเกมนี้ ฟันธงใส่เรือใบสีฟ้ารวยลุย ก็คู่สุดท้ายนะครับผมก็ยังอยู่ที่อังกฤษนะครับแต่ว่าเป็นในเรื่องของแชมเปี้ยนชิพนะครับผม แบล็คเบิร์นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์ลี่นะครับผม แบล็คเบิร์นนี่ ชนะนัดล่าสุดก็ชนะเบอร์มิงแฮมไป 4-0 นะครับโอ้โหถือว่าแบล็คเบิร์นนี่ช่วงนี้ฟอร์มดีมากนะครับผมส่วนบาร์ลี่นี่นัดล่าสุดก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชไป 0-0 นะครับผม เกมนี้เจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นเนี่ยเดินสะดวกแบบเก็บ3แต้มแน่นอนนะครับเพราะว่ากำลัง มาพร้อมกับผลงานอันโหดเหี้ยมนะครับชนะรวด 5 หนท้ายในลีกนะครับแล้วก็ผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น 12 ประตูแล้วครับ แล้วก็แบบไม่เสียสักลูกเลยนะครับผมเรียกว่าเก่งจัดจ้านนะครับยิ่งได้ลงเล่นในอีวูดพาร์คนี่ทำให้ มีความฮึกเหิมแน่นอนนะครับผมแล้วก็อยากให้จับตาดูตัวนี้ดีๆเบนจามินเบเลตันนะครับเก็บบอกเลยว่าตัวนี้คือทีเด็ดนะครับตัวนี้ลงการันตีสกอร์แน่นอนนะครับส่วนทางกับทางด้านของบาร์ลี่เนี่ยที่ฟอร์ม 7 เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็โดนยิงไปร่วมกับ 11 ลูกเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วหากดาร์บี้ไม่ถูกตัดแต้มนะครับก็คงเป็น ทางด้านของบาร์ลี่เนี่ยที่จมบ๊วยอยู่ก้นตารางแน่นอนนะครับฉะนั้นเรทราคาที่เปิดมาเอียงฝั่งเจ้าถิ่นครึ่งควบเนี่ยถือว่ากำลังดีมีลุ้นสบายนะครับฉะนั้นเกมนี้แนะนำให้ ต่อแบ็กเบิร์นชูชัยลุย ก็4คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของคู่แรกนะครับ ต่อทีมชาติไทยนะครับ คู่2ต่อเชลซีนะครับ คู่3ต่อแมนซินะครับ แล้วก็คู่ที่4ต่อแบล็คเบิร์นนะครับผมรวยแน่นอน ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามก็ได้นะครับ ที่ผม พูดไปก็คือการวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะตามก็ได้ หรือว่าจะสวนก็ได้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับฟังนะครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจร่วมเป็นสมาชิกด้วยกันก็กดคลิกได้ที่ ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ SLBS 30 นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้รวย ขอให้รวย